อั่น <laughs> อันนี้ก็อ้าย นี่แหละอ้ายกับนี่แหละ
มา ยิง เอาไป
อยู่กับไผก็อ้าย แม่นอ้ายวันศุกร์นัดนัดกันนั่นวันศุกร์
โอ้
กับไผก็อ้าย เข้มบ่ได้เตะกัน บ่ได้เตะกันอ้าย
ว้าย
สู้เขาบ่ได้จักเที่ยนะอ้ายยอมหั้นล่ะ ขอพักผ่อนก่อนอ้าย
มึงไม่ยกกูเนี่ยมึงเหยียบกูแล้ว
เอ้อ
เร็ว
เย็ดเข้
นี่แหล้วอ้ายมาเบิ่งติล่ะนี่แพ้เขาเกมหนึ่งแล้ว
ห้องเอาห้องเอานั่น ไปของมันอีกเนี่ย
เอาไปกินนม
แน่ๆโอ้ยส่ง
โอ้ โอ้ยสูงเดี๋ยววะ
โอ้เอาอีหยังคือว่านั่นนั่นเดี๋ยวเมียไม่ใช่ไหมเฮา
เอาแม่มาใส่เด้อ
ห่วย
เราจะห่างเด้อโอ้ยหวาน ห่างไกลเติบเด้อ โอ้ย ใช่
สองร้อย
สองศูนย์ เป็นเมียนก่อนเนี่ยโซดา หวานเนี่ยตีห้อง เอาไม่ก็ได้ มาห้องเอาเลยปัดไปเสียน เนี่ยห้องเอาเลย
โอ้บรรยากาศดีแฮงว่ะ
โอ้ย
ถืออีสิบไปเขาอีแปดแล้วมันเขาอีสองอีกทีมีแต่ใจว่า
หวานหวานหวาน
ไอ้แม่งหมดอ่ะ
เออ
ไอ้กระไร
เอาไปกินนมอ้าย
เลี้ยงเขาดิเขาตีเลยดิ
ดูได้สามบาทเลยแน่นั่น
ไอ้แม่งอีกหมดเลย แก้แก้เฮ็ดเอา
มาได้เงินละร้อยมาดิ
มันเฮ็ดเซเว่อยู่บ่
เออ
ข้าวว่าสั่นกันว่า
ศูนย์อยู่ว่ะ
ศูนย์เนี่ยต้องหาแก่แพ้ขึ้นมา
แล้วก็ล่มกิ่งไปสักสามตลบ
นั่งเลย โอ้ยหวาน
ช่วงนี้ ป้อมก็ยังมันฉลองหมอนี่ ป้อมก็ยังมันฉลองนะ ขาลงช่วงนี้ขาลงดีละตะกร้อมัน
เขา เขาแล้ว
สื่อสัตว์มันขามันปวด
โอ้ยเอาเลยเว้ยถามอะไร
ซ้ำกันที่เขาเอาบักนั่นมาฆ่าบักมวยศรีสะเกษนั่นบ่อิหยัง อีมิเนียนเนี่ยนั่นสถาน
โอ้
เอออีนั่น
<laughs> ไปสิเรียน
เฮ้ยเบอร์หนึ่งอันไหนยังไรอย่ามาบอกอย่ามาบอก
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
เตะได้สู้โตนั่น
ครับจ๋า
มึงขนาดสุดา
คือรอแต่ว่าในคลิปวะ
บ่ได้หรอ
ไอ้ปืน <laughs> กล่องสดนั่นน่ะ
มันเจี๊ยบมิวสิก
โอ้เราเบิ่งเขายกตะกร้อน อือ มาเลเซีย
ว้า
เอาไม่ก็
เยี่ยม
โอ้ หัวกูเลี้ยวไว้หมอนี่ วัด
เข้ากัน
เอา
ใส่ชุดนี้ก็ได้เอาขอใส่ชุดนี้ก็ได้
เออเรียนนวดเนี่ย แกแล้วแกแล้ว เอากูเสียงหนีป่ะเอาเดินไปแค่นั้น มาตามเลย เอาไว้นะพ่อ เอา แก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  เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเตรียมเตรียมเตรียม
ผมเชื่อละ
หลัง
เออ
งั้นนี่
แค่โอเอสเอ
สวยสวยกินห้องเนี่ย เออเรียบร้อย เยี่ยม นะ
ดูได้